ครับส่งงานครับคันนี้ครับเป็น Mazda 2 นะครับ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งนะครับ เป็น projector BI-VOX 3.1 นะครับ พร้อม Devil Eye ตาแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ เปิดไฟครับ นี่ครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับ LED นะครับ BM Style นะครับ แล้วก็ตาแดงนะครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ Devil Eye สีแดงจะดับไปนะครับ ไฟต่ำนะครับเป็น projector BI-VOX 3.1 นะครับ ไฟสูงครับ projector ทุกตัวนะครับ เป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนะครับ โคมลูกค้าค่อนข้างแตกรายงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ